สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมซากุระกับคุณเบซี่กัน เย่เย่
เย้ อาเป็น
วันนี้เราก็จะมาเล่นหมีตำรวจกันกับเพื่อนแข่งกันนะอะคือมันไม่ใช่เกมออนไลน์แต่เราจะแข่งกันก็แบบ ก็คือแบบว่าอะเบสขอร้อง อย่า อ่า มีกฎว่าห้ามใช้รถแล้วก็ห้ามใช้ปืนอันอื่นก็คือมีเกม มันจะมีปืนอยู่แล้วที่ชุดตำรวจก็ใช้แค่ปืนนั้นนะ มา มาแข่งกันเบสกดเลยกดเลย กดเอาหมีเออ นั่นแหละ เฮ้ยที่ไหนอะเอาเมื่อกี้ดูไม่ทันน่ะ คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่นะครับ จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนแล้ววะ ไอหมีบ้า เฮ้ยฉัน เฮ้ยเบสมันได้แล้วว่าหนึ่งอะเฮ้ยของฉันหาไม่เจอเลยอะ อย่าเราต้อง เราต้องมีสมาธิ เฮ้ย ไอศครีมช็อปเหรอ เฮ้ยที่นี่แน่เลย
เดี๋ยวจะตั้งใจเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ว้าไป
เอาเอาลืม ลืมลืมเอาปุ่มไตแป๊บ อืม เราต้องเตรียมพร้อมเว้ย อุ้ยซูชิร้านซูชิ อุ้ยตอนนี้คือเบ๊มันได้สองตามฉันเว้ย อืม
โอ้โห
เรามาดูกันว่าจะเป็น
โคตรช้าเลย
เบสเบสเบสบินเถอะเบสบินเถอะขอร้อง เสียงเสียงเท้าเดินมันไอ้นี่ เบส เออคือยังไงวะเนี่ย คือแบบคือแบบคือแบบไม่ไหวกับเสียงของเบส ใช้รถก็มีเสียงใช้ทุกอย่างมีเสียงหมด เออ เนี่ย
ไม่ได้รับแท็กเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ ทาโกยากิช็อปไง
กำลังหิวอ่ะกำลังหิวอ่ะ
ชาโกยากิช็อปของเบสนั่นไง ของฉันมีที่คาเฟ่และที่ทาโกยากิช็อป ได้สามแล้วนะ ฉันได้เกินเบสแล้วนะ ได้สี่แล้ว เอาไงเบส เบสได้สามแล้ว อืม นี่ไงเจอแล้ว นี่นี่ ไปแล้วนะ เบสได้ห้าแล้วนะ
ต้องขนาดนี้
เฮ้ยเบสไม่ได้หาอย่างนั้นดิเบสทำไมเบสไม่อ่านตามที่มันขึ้นมาให้อ่ะ ไอเบส
ไม่เคยทำอะไรเนี่ย
เบสถ้าอย่างนั้นเบสก็จะยิ่งช้านะ เบสต้องอ่านตามที่มันขึ้นมาให้ ไม่ใช่ไปเองอย่างนั้น อ่ะไม่มันอ่านไม่ออกไง เบสตกอังกฤษ เอ้ยเบสตกอังกฤษแน่เลยอะ
ไม่ใช่
เบสเบสต้องอ่านตามที่เขาขึ้นมาให้เบสจะได้เร็วๆหน่อยไม่งั้นเบสคงแซงฉันไปแล้วมั้งเนี่ย ดูมัน ได้แค่นั้นเอง
ที่สวนสนุกนี่มันต้องมีที่สวนสนุกนี่
ไม่มี คือแบบตอนนี้มันไม่ขึ้นมาให้เลยอะหรือว่าจะรอมันหมดเวลาแล้วเล่นใหม่ดีวะ เนี่ยเบสดูดิเบสไม่ยอมรอตามที่มันขึ้นมาให้อ่ะมันไม่มีขึ้นมาแล้ว ของฉันก็มัวแต่ไปดูของเบสก็เลย ดูไม่ทัน อ่ะ แป๊บแป๊บขอ stop แป๊บ ก็คือตอนนี้เรารอมานานมากแล้วนะทุกคน ดู
ร้อยมันมาขึ้นอยู่เนี่ย
เนี่ยเบส warp ไปที่ที่เอ้ยเบส warp ไปที่มั่วๆ
ผมเจอ
แล้วมันก็จะเจอเมื่อไหร่ล่ะครับ ผมผมงงนี่แหละ เออ มันจะเจอเมื่อไหร่
ล้อคู่คานขึ้นครับ
เดี๋ยวมาดูกันใครจะหมดเวลาก่อน <laughs> และใช่ใครจะหมดเวลาก่อน เราต้องรอประมาณห้านาทีมั้ง มันถึงจะหมดเวลา คือเวลาไม่มีบอกจำกัดซะด้วย เออ
แล้วหมีมาหายไปกันแล้วหมีหายไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ
ก็เบสไม่ได้ดูตามนั้นน่ะ เบสต้องดูตามแผนที่เอ้ยที่ที่มันขึ้นมาโว้ย เออ ไม่งั้นเขาจะมีให้เล่นทำไม เขาไม่บอกแล้วเราจะไปที่ไหนถูกปะล่ะ
เอ้ยต้องเช็คแผนที่
เช็คแผนที่ เช็คแผนที่ก็มา เอาเข้าไป ที่ไหนเนี่ย อ้าว ต้องเล่นใหม่แล้ว เห็นไหมเบส เอ้ย ฉันหมดเวลาก่อน ฉันมีสิทธิ์อันนี้ได้ก่อนนะ ได้รางวัล ฮี <laughs> ฮี ฮี ฮี
หมีไปไหนกันหมดเนี่ย
ฮี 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 ฆ่าแล้วหนึ่ง ฆ่าแล้วหนึ่ง อืม ทำไมมันขึ้นช้าอย่างนี้อ่ะ อ่าอ่าที่นี้ นี่นี่นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว อย่าปล้นดิ ไอผีไอหมีบ้า แข่งกับเบสนะเนี่ย อันเนี้ย เรามาแข่งกันเถอะ เบสยังไม่ได้เลย เนี่ย มาแล้ว โอเค โอเค ได้แล้วนะเบสฉันได้สามนะ ฉันต้องเล่นใหม่ อืมเค เค เค สู้กัน
สวนดอกไม้มันมีไหมเนี่ย
ที่นี่เหรอ เบสร้าน ร้านนั่นเออป๊อปคอร์นเหรอ มันอยู่ที่ไหนอะ
ร้านดอกไม้อ่ะ
ร้านดอกไม้เหรอ มันใช่เหรอเบส
อะไรวะ
ทาโกยากิ shop ไอ้บ้า อย่าแปลกทาโกยากิ shop ครับอืม เบสควร
ไม่โผล่ที่ไหน
เบสมันไปโผล่ที่ไม่เหมือนกันเบสต้องดูของเบสสิของฉันมันโผล่ที่ร้านทาโกยากิ คาเฟ่อะ รอบนี้เหมือนจะเร็วกว่ารอบที่แล้วนะเนี่ย เฮ้ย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 ไปไรเฮ้ย อ้าวนี่โอเคได้ห้าแล้วได้ห้าแล้ว เราจะตั้งใจดูนี่ไงได้ได้หกแล้วนะ เฮ้ยได้หกแล้วเย่เย่เย่ได้หกแล้วได้หกแล้ว
คาเฟ่คาเฟ่
ได้หกแล้วมาดูกันใครได้เจ็ดก่อนก็คือแบบ มามามานะมานะเอานะ เอานะ โอเคเริ่มเลย เอ้าไม่เห็นมีขึ้นมาสักทีอ่ะ
เค้ก เค้กผัก
เออเนี่ยก็อ่านเป็นเนี่ย คือมันอ่านเป็นแต่มันไม่ชอบอ่าน และใช่ภาษาไทยมันยังไม่อ่านภาษาอังกฤษมันจะไปอ่านทำไมอ่ะเนอะเบสใช่ป่ะ ถูกป่ะ ถูกป่ะ ถูกป่ะไอเบส
อ่ะฮะ
เออภาษาไทย ใช่ เบสไม่ชอบเรียนเหรอ
อ่ะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปไหนเนี่ยหมีหมีจ๋า
หมีจ๋าแกแกอย่าไปเรียกมันอย่างนั้นสิมันทำร้ายผู้คนนะแกยังกล้าเรียกมันอย่างนั้นเหรอ
ไปไหน
เบสก็ไปที่ร้านไอติมดิ มันขึ้นนั่นน่ะครีมช็อปอะ
คลีนคลับ
อืม อ้าว อืมร้านไอติมอยู่ที่สนามเด็กเล่นเหรอ อืม ไหนฉันก็ดูเหมือนกันแผนที่อะ ได้หกอ่ะนะเบสเบสได้สอง เบสเริ่มใหม่ไง
เมื่อกี้มันเรื่องไหนทีอะไรวะ
อืม เมื่อกี้เกิด เสียง เออไม่ได้สนใจ
เนี่ยวะ
เฮ้ยเบส
ไอ้หมีมีปีนเลเซอร์ว่ะไอ้หมีนี่
อ่าเบส <laughs> ฉันลองวาร์ปตามแผนที่เบสดีกว่า โอ้ ฮะ ของเบส ของเบสมีด้วยเหรอที่สวนสนุกก็บอกแล้ว อืม เฮ้ยปิดเบสโอเค ก็คือไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะอ่ารอบนี้เดี๋ยวมี อี พี สองอีกก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
ครับอย่าฝากกดไล ช่อง Baby K Channel ด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องพี่ชายด้วยนะทุกคนช่องดีโปรเจกต์ลาเบลนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วเบส บ๊ายบาย ไปเร็ว